การค้ำประกันคืออะไร คำตอบก็คือ สัญญาที่คนคนหนึ่งเรียกว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยได้สัญญาว่าจะชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ ถ้าหากลูกหนี้ไม่ยอมชำระหนี้ หนี้ที่ค้ำประกันนี้เนี่ยจะเป็นหนี้อะไรก็ได้ทั้งสิ้น เช่นหนี้เงินกู้หรือหนี้ค่าสินค้าก็ตามนะครับ